สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LINE RANGERS นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคาดเดาโคโลโบกันดีกว่านะครับ ไม่ใช่เป็นการ spoil นะบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเคยมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของคลิปแนวๆนี้ในช่องผมอยู่นะครับ ซึ่งมันนานแล้วนะครับไม่อยากพูดนะ ก็เดี๋ยวเรามาคาดเดากันดีกว่านะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ผมไม่ได้ไปเขาเรียกว่าไปศึกษาอะไรมาก่อนหน้านี้นะครับ คือผมอยากให้มันมาเฉยๆนะครับ แล้วก็บางเรื่องนะครับผมอาจจะไม่ได้หยิบมาซึ่งเดี๋ยวเอามาคุยกันในท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเรียงจากอันดับท้ายสุดจนถึงสูงสุดแล้วกันนะครับผมอันดับอันดับอาจจะน้อยหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ที่ผมหยิบมาอาจจะน้อยหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยผมให้เหตุผลไม่มันต่างกันเข้าใจว่าให้เหตุผลแต่ละเรื่องต่างกันนะครับผมคือบางเรื่องที่ผมไม่หยิบมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องมา collab อ่ะเออเพราะนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้หยิบมานะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มมันที่อันดับแรกกันดีกว่านะครับ อันดับแรกก็จะมี One Punch Man ครับผม One Punch Man เนี่ยที่ผมหยิบมาเพราะว่าผมเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วไงว่าแบบมันจะมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอะแต่หยิบมาแล้ว คือมันมีเกมมือถือไงนะครับผมแล้วก็มันเคย collab กับเกมอื่นมาก่อนด้วยนะก่อนหน้านี้ด้วยนะ ก็เลยคิดว่ามีโอกาสมานะครับผมแต่ว่าผมเคยคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันก็ไม่มาสักทีนะครับแต่ผมก็ยังหยิบมาอยู่ดีนะก็ยังคาดหวังว่ามันจะมานะครับผมแต่ก็คิดว่าไม่น่ามา <laughs> ก็เลยคิดว่าให้อันดับท้ายสุดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อันดับต่อมานี้มีโอกาสมาสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะรั้งท้ายนิดนึงเนาะนั่นก็คือเรื่อง Bleach ครับผมนะเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งจะไป collab กับ อาร์ โอ วี มาแล้วก็ที่สำคัญนะเกมใหม่เพิ่งจะมาแต่เป็นเกมค่ายจีนอันนี้ผมไม่อยากจะพูดมากอะคือค่ายจีนมันไม่ได้ส่งผลอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเกมค่ายจีนนะเข้าใจปะมันไม่น่าจะมีอะไรอ่ะเออก็คิดว่าเอ่อที่มีโอกาสมามากที่สุดก็เพราะว่ามันไป collab กับ อาร์ โอ วี เนี่ยแหละแต่เรื่องเกมใหม่อันนี้ผมไม่อยากจะไปเอามันมาอยู่ในองค์ประกอบที่จะมา collab กับเกม LINE RANGERS ได้นะก็คิดว่ามีโอกาสมานะครับแต่ไม่สูงมากนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมา collab ทำไมอ่ะแต่ก็มาได้นะเออมาได้แหละเออผมไม่รู้จะให้เหตุผลอะไรนะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเรื่องไยบะครับผมเรื่องไยบะเนี่ยผมก็เดาไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับก็ยังไม่มาสักทีแต่ว่าผมก็ยังให้เหตุผลซ้ำๆเหมือนเดิมว่ามันเพิ่งจะไป collab กับเกมก่อนหน้านี้มาซึ่งจำชื่อเกมไม่ได้แล้วแล้วก็เสื้อผ้าครับผมนะมันไป collab กับเสื้อผ้ามาด้วยนะแล้วที่สำคัญก็คือในเกมของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ collab มาไม่น้อยนะแต่เกมที่เป็น global แล้ว collab กับยายบาเนี่ยผมไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่แต่ก็มีนะก็คือเกมที่ เอ่อเป็นเกมเดียวกันกับที่ collab กับไซตามะซึ่งผมจำเกมไม่ได้เอ้ยจำชื่อเกมไม่ได้นะเป็นเกมแนวตั้งนะครับซึ่งทำออกมาดีเลยนะภาพสวยดีนะครับเป็น เป็นเกมแบบถ้าเข้าไปเล่นก็เหมือนแบบย้อนยุคนิดนึงนะเป็นเกมภาพแบบเก่าๆหน่อยนะครับแต่ก็ ถือว่าทำมาดีนะครับผมเป็นเกมที่สนุกดีแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมไม่ค่อยชอบเกมแนวตั้งแต่เมื่อก่อนชอบนะอันนี้ไม่เกี่ยวพูดทำไมวะ แล้วก็เรื่องเรื่องต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ผมอาจจะพูดไว้หน่อยนะเพราะว่าผม เอ่อเขาเรียกว่ามาอัดในห้องนอนแล้วก็แม่จะนอนแล้วก็เลยต้องรีบอัดนะ เรื่องสุดท้ายนะครับผมอันนี้อันดับหนึ่งเลยสำหรับผมก็คือ Re:Zero ครับผมแต่ว่าถึงจะเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ให้เขาเรียกว่าให้เปอร์เซ็นต์ในการมา collab สูงขนาดนั้นนะแต่ว่าหลายคนก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็เลยหยิบมานะครับนั่นก็คือ Re:Zero นั่นเองนะล่าสุดก็เพิ่งจะไป collab กับเกมเจ็ดบาปมาใช่ไหม แล้วก็อนิเมะเนี่ย เพิ่งจะมีซีซั่นสองนะครับไม่ใช่เพิ่งจะมีก็มีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะจบไปได้ไม่นานนะครับผม ก็คิดว่า มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับผม มาโปรโมทซีซั่นสองอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะก็ มีโอกาสมานะครับผมโอเคมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะอาจจะต้องรีบพูดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ผมร้อนนะเพราะว่านี่ผมมาอัดในห้องนอนไงแล้วก็กลัวแม่ด่านะครับผมต้องรีบอัดหน่อยนะครับก็ บางเรื่องอย่างจูจัตสุนะครับผมอาจจะไม่ได้หยิบมาคือหลายคนก็อยากให้เรื่องนี้มาเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ให้เข้ามาใน list ก็เพราะว่า ผมยังหาเหตุผลไม่ได้สักเท่าไหร่ว่าจะมาทำไมนะครับอาจจะมาโปรโมทอนิเมะหรือเปล่า หรือว่า เออมันก็มีโอกาสนะโปรโมทอนิเมะนะครับมันก็มีโอกาสทุกเรื่องอยู่แล้วถ้าจะพูดแบบนี้นะแต่มันยัง มันยังไม่พอครับผมเหตุผลมันยังไม่พอนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่ามันมีโอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะอาจจะมีโอกาสมากกว่าไอ้ที่ผมจัดมาก็ได้นะไอ้ list ที่ผมจัดมาก่อนหน้านี้เนี่ย แต่ว่าคือ ถ้าให้มองเนี่ยในภาพรวมนะ มันไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ที่มันจะมา collab กับเกม LINE RANGERS นะแต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับชินจังอันเนี้ยน่าจะมีโอกาสสูงกว่าด้วยซ้ำนะที่จะมา collab แต่มัน ผมยังยัง เขาเรียกว่า ไม่รู้จะหยิบมาทำไม <laughs> ไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลอะไรมาให้มันดีนะเพราะว่า list ที่ผมจัดมาก่อนหน้านี้ก็คือ ก็ให้เหตุผลไปทุกทุกเรื่องเลยนะครับผมมีเหตุผลที่จะมา collab กับ LINE RANGERS อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาโจโจ้นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายคนเดากันทุกเดือนนะครับไม่มาสักกระเดือนหนึ่งนะฮะ ก็เหมือนวันพันแมนเลยที่ผมคิดว่าแบบจะมาจะมาไม่ไม่มาสักเดือนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ได้หยิบมานะครับ คือถ้าใครมีอนิเมะในใจแล้วคิดว่าแบบเอ้ยมีโอกาสมาสูงกว่าใน list ที่ผมจัดมาเนี่ยสามารถมาเม้นกันได้แต่อย่าด่าผมนะเพราะบอกไว้ก่อนว่าผมมาคาดเดาไม่ได้ spoil นะครับแล้วก็ เออหลายคนอาจจะสงสัยว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นอนิเมะดังหรืออนิเมะไม่ดังเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นชินจังแต่ผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมอ่ะ เอ่อจะว่าไงดีอะ เคยบอกไปว่ามันมาเดือนเป็นเดือนใช่ไหมว่าเป็นอนิเมะดังไม่ดังดังไม่ดังเนี่ย แต่ว่าชินจังเนี่ยมันเป็นอนิเมะดังครับ หลายคนก็เลยมาเขาเรียกว่ามาว่าผมอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ้ยชินจังก็ดังไม่ใช่หรอทำไมถึงบอกว่าอนิเมะต่อไปมันถึงไม่ดังล่ะอะไรเงี้ย คือชินจังเนี่ยมันเป็นอนิเมะเก่าครับผมนะ คือเรื่องที่มา collab กับ LINE RANGERS เนี่ยมันดังทุกเรื่องนะจริงๆอ่ะที่ผมไปส่องๆมาก็คือมันดังทุกเรื่องครับผม แต่แค่ว่ามันจะเป็นเก่าหรือใหม่ก็แค่นั้นเองนะ ถ้าเป็นอนิเมะเก่ามากๆเนี่ยมันก็อาจจะมาในเดือนที่แบบอนิเมะไม่ดังที่ผมเคยพูดเอาไว้อะก็คืออนิเมะต่อไปเอาง่ายๆคืออาจจะเป็นอนิเมะที่แบบหลายคนต้องรู้จักนะครับผมอาจจะเป็นวันพีซอย่างนี้หรือเปล่าดราก้อนบอลอะไรประมาณนี้นารูโตะอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็มีโอกาสมาได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าคือ มันอยู่ที่ว่าทางตัวเกมจะหยิบอนิเมะเรื่องไหนมานะ คือถึงจะบอกว่าชินจังเป็นอนิเมะเก่าเนี่ยแต่มันดังมากนะ แต่เอามาใช้กับนารูโตะอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ ถึงจะเป็นอนิเมะเก่าเนี่ยแต่มันลิขสิทธิ์แพงมากวันพีซก็เหมือนกันนะ ถึงจะเป็นอนิเมะเก่าแต่ปัจจุบันแม่งก็ยังไม่จบเลยนะ แล้วมันเป็นอนิเมะที่ดังมากเหมือนกัน โอกาสมาเนี่ยต่ำสุดๆนะครับ แต่มันก็มาได้นะ แต่นี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นแววเลยนะฮะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวแม่ด่านะครับผม รีบไปแล้ว บ๊ายบาย